โอเค วันนี้เรามาดู นูโวนะครับ เป็น ชุดที่ลูกค้าทำห้าสิบเก้า มาแล้วนะครับ แล้วทีนี้เอามาให้เราเพิ่มสเต็ปนะครับ ก็มันสามารถซ่อมได้ นะครับ เพราะว่าฝาลูกค้าเนี่ยเปิดมายังซ่อมได้อยู่ ส่วนเสื้อก็ยังพอตีได้ครับ ถึงจะปาดเสื้อมาเยอะมากแล้วก็ตาม ก็ยังพอทำได้อยู่ นะครับ อันนี้ก็เราทำเป็นสเต็ปลูกค้าแจ้งว่าเป็นหกสิบสาม ชักห้าไปเลยนะครับ ทั้งหมดเสื้อฝาข้อเซ็ตทุกอย่างที่ร้านนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูกัน อันเนี้ย ผมก็จะจำลอง ให้เห็นเลยนะครับ ว่ามันใส่ยากไหมนะครับ ก็โซ่ ใส่ไม่ยากนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน ไหนว่าล็อก นี่ อ่ะสมมติว่าผมเอาเท่านี้ เนี่ยใส่เข้าละเห็นไหม ง่ายเวอร์เลย เสร็จแล้ว ผมก็จะใช้น็อตประคองไปก่อน เดี๋ยวจะมาหมุนนะครับ แล้วก็ตัวเนี้ยผมแถมตัวกดโซ่ ตัวนี้ไปให้ลูกค้านะครับ นี่ พอใส่เสร็จแล้วเราก็ตั้งนะครับ นี่ ตั้งไปเลยนะครับ เราก็ดูโซ่นะครับว่า เอาประมาณเท่าไหร่นะครับ อย่าตึงเกินนะครับ ถ้าตึงเกินจะสตาร์ทยากมากเลย อ่ะผมลองหมุนดูก่อน อ่ะน่าจะประมาณนี้ได้แล้วนะ นี่ ของจริง ก็น่าจะประมาณนี้ แต่ว่าก็น่าจะตึงเกิน นะครับ น่าจะตึงเกินไปอ่ะแต่ว่าเราไม่ได้ประกอบเรา test ให้ดู เสร็จแล้วลูกค้าตั้งนี้เสร็จนะครับ ก็ล็อกนี่เลย มันจะมี O-ring หนึ่งตัวไม่ให้น้ำมันรั่วนะครับ เราก็เขี่ยมันลงไปก่อนก็ได้นะครับ เขี่ยมันลงไปเลย เขี่ยให้มันสนิทนะครับ เสร็จแล้ว เราก็ ล็อกน็อตแน่นไปเลยนะครับ แค่นี้ก็คือตั้งโซ่เสร็จแล้ว จบแล้ว อ่ะเสร็จแล้วเราก็ นี่เราจะหมุน test ให้ดูนะครับ นี่เลย หมุนง่ายมากนะครับ ลูกปงลูกปืนแคมไม่มีฝืดเลยนะครับ ดูเลย ไม่มีฝืดสักจุดนะครับ ก็แคมเนี่ยลูกค้าสั่งกับทางร้านนะครับ ลูกค้าไปเปลี่ยนลูกปืนแท้ บนอ่านอกใน แล้วก็ใส่ลูกปืนด้านในให้ถูกต้องนะครับ เอาไว้ด้านที่มันปิด ตัวดักน้ำมันเนี่ย ให้มันอยู่ด้านหน้านะครับ อย่าไปใส่ไว้ด้านใน เดี๋ยวน้ำมันมันไม่เข้านะครับ แล้วก็มีกระเดื่อง โรลเลอร์ ชุบแข็งของทางร้านไปอีกหนึ่งคู่นะครับ ประมาณนี้เลย เดี๋ยวเรามาดูก่อน นี่ ลูกสูบให้ดูลูกสูบก่อนจุดตายล่าง นี่นะครับ เหลือแค่นี้นะครับ นี่เลย ส่วนประเก็นเนี่ย ลูกค้าจะไปใส่ตามผมนะ เอาจากด้านด้านเนี้ยมาไว้ตรงนี้ เพราะว่าถ้าผมไว้ตรงนี้ประเก็นมันจะขาดนะครับ ตอน test เนี่ยมันไม่ได้ใส่แข็งทั้งคู่นะครับ อันนี้คือเราจับไว้แล้วให้มันเหมือนแบบรถเดิมๆที่สุดนะครับ ไม่ให้ข้อมันขยับนะครับ เราจับไว้หมดแล้ว แล้วก็ใส่ตัวกดโซ่ แบบจำลองเหตุการณ์จริงให้เลยนะครับ ก็ตัวล่างนะครับ ประเก็นทองแดงที่ลูกค้าสั่งหนึ่งนี่นะครับ นี่ลื่นมาก นี่มีลูกสูบนะครับ ไม่ใช่ไม่มี แต่ไม่ได้ใส่แหวน <laughs> นี่เลยลื่นๆเพราะมันลื่นเพราะว่ามันไม่ได้ใส่แคมใส่กระเดื่องนั่นแหละครับ พอ test ให้เรียบร้อยแล้ว ไม่มีชงแน่นอน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ใช้ได้แบบยาวๆเลย step นี้ นี่นะครับ นี่หกสิบสามชักห้าประกอบง่ายไล่ง่าย ส่วนแข้งเนี่ย ก็ไปล้วงไปล้วงเพิ่มเอานะครับ ของเดิมลูกค้าตีมาหกสิบหกมิล แล้วก็ลี่เหลือหกสิบสี่ แต่เนี้ยผมตีไปหกสิบเก้า ไประเบิดไปล้วงเพิ่มเป็นหกสิบเก้าจุดห้าหรือ เจ็ดจุดศูนย์ อ่าเจ็ดสิบพอเลย แค่นั้นพอ มันจะได้ไม่ต้องแบบใหญ่โอเวอร์เกินไป เพราะว่าถ้าเจ็ดสิบเอ็ดแล้วเนี่ย มันก็จะเสี่ยงโดนในตาน้ำมันของแข้งนะครับ ประมาณ เจ็ดสิบจุดห้า เจ็ดสิบเอ็ด เนี่ยปั๊มก็ยังพอได้อยู่ประมาณนี้ แต่ว่าถ้าเจ็ดสิบเอ็ดกว่าๆเจ็ดสิบเอ็ดนิดๆเจ็ดสิบสองเนี่ยยังไงก็โดนนะครับ นี่เลยก็หมุนง่ายๆ แค่นี้เอง เอาไปประกอบง่ายมาก ส่วนไอ้ด้านในเนี่ย ก้านสองจังหวะมันไม่ค่อยชนอยู่แล้ว ส่วนใหญ่มันจะมาตรงปล่องนี่แหละครับ เรียบร้อยประมาณนี้นะครับสำหรับ อ่า มันเรียกว่าอะไร นูโว หกสิบสาม ชักห้านะครับ หรือว่าถ้าลูกค้าอยากได้ท่อเท่ๆนะครับ จะส่งมาทำกับเราทั้งใบก็ได้นะครับ นี่นะครับ ผมให้ดูก่อน เป็นลักษณะอย่างนี้ก็ได้ ตอนนี้เราก็รอส่ง แต่นี่เป็นงานสี่วาล์วนี่แข็งแข็งตรงนี้ก็มีที่ถ่ายไม่มีแล้ว เต็มไปหมด นี่ จับจ้าบเลยนะครับ ลูกค้าจะให้เราเดินก็ได้นะครับ นี่เลย นี่ทำให้ได้หมดนะครับ ทุกอย่างจัดให้ได้หมดตามสั่งนะครับ ก็ต้องการอะไรแบบไหนติดต่อเรามาได้นะครับ นี่เลย ก็สเต็ปหกสิบสามชักห้านะครับแจ่มๆเลย เอาไปปุ๊บ run-in สักพันโล เราก็ซัดได้เลยนะครับ จริงๆมันก็ซัดได้เลย แต่ว่าผมอยากให้ run-in ทุกอย่างมันเข้าที่ก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยซัดเปี้ยงเลยนะครับอ่ะประมาณนี้สนใจติดต่อมาทักมาใจเย็นนะครับ ตอนนี้งานเยอะมาก ขอบคุณครับ